สวัสดีค่ะเปิ้ลภารดีค่ะ
<laughs> ไม่ต้องกรี๊ดเลยเลยฮะ
ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนก็คงรู้จักกระแตในนามของแบบ sexy star ใช่ไหมคะหรือไม่ก็สาวมั่นที่แบบเป็นนักแข่งรถอะไรเงี้ยดูแบบห้าวๆอะไรเงี้ยหน่อยแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยในมุมของเพื่อนเนี่ยกระแตเนี่ยแทบจะไม่มีมุมนั้นเลยแถมยังเป็นคนที่แบบว่าขี้ลืมซึ่งเป็นคนแบบขี้ลืมแบบขี้ลืมมากๆแบบไม่คิดว่าแบบเอ้ยเพื่อนจะเป็นคนขี้ลืมได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเมื่อก่อนเนี่ยกระแตอยู่ตรงอยู่คอนโดใช่ไหมคะแล้วก็ เขาเรียกอะไรมีแม่บ้านมาทำความสะอาดด้วยอะไรเงี้ยก็ด้วยความที่นางก็แบบเหมือนมีของมีค่าก็จะเป็นพวกพระพวกแบบสร้อยทองพวกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเก็บสะสมเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ก็เก็บเนี่ยก็จะเก็บไปซ่อนแบบว่าเหมือนในที่ที่ไม่มีใครแบบได้เห็นได้พบมาก่อนก็คือแบบมันเหมือนเป็นปล่องไฟแล้วก็จะเป็นแบบที่ใส่ของเข้าไปได้อย่างเงี้ยค่ะเขาเอาไปเก็บไว้ในนั้นแล้วเสร็จปุ๊บทีนี้มีวันหนึ่งก็เหมือนแบบจะหยิบมาใช้หรืออะไรก็ไม่รู้ก็ถามเพื่อนทุกคนเลยว่าแบบเนี่ยไม่รู้เอาทองไปเก็บไว้ไหนแบบงั้นงี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนทุกคนก็แบบว่าเอ้ยหาดูดียังหาดูดีแล้วหาทุกซอกทุกมุมเลยหาไม่เจอแบบงั้นงี้อะไรอย่างเงี้ยก็นั่งคิดแบบแม่บ้านเอาไปหรือเปล่าแบบอย่างเงี้ยก็พารานอยแบบนอยมากว่าหายไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีพระเลี่ยมทองมีนู่นมีนี่คิดเท่าไหร่ก็หาไม่เจอรื้อทั้งบ้านรื้อทั้งห้องจนกระทั่งแบบ ก็ตัดใจไปแล้วว่าแบบหายก็คือหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเสร็จมีวันหนึ่งก็ซื้อบ้านก็ต้องย้ายจากคอนโดกลับออกมาที่บ้านใช่ไหมคะปรากฏว่าต้องเก็บของนางไปเจอค่ะสร้อยทองอยู่บนขื่อที่เก็บนั่นแหละที่เดิมซึ่งเจอแล้วก็เจอเยอะมากด้วยเจอแบบเป็นหลายแบบหลายสิบบาทหลายอะไรอย่างนี้เลยแล้วก็เลยแบบเอ้ยเจอแล้วอ่ะที่แบบที่หายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นอย่างเงี้ยบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นพวกแว่นตากระเป๋าหรืออะไรอย่างเงี้ยชอบมาบ่นแบบเนี่ยไม่รู้แบบกระเป๋าหายไปไหนแว่นตาหายไปไหนสงสัยแบบเวลาไปล้างรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดนแบบร้านล้างรถแบบจุบไปแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบว่าเอาเข้าจริงๆพอมารื้อดูมันก็อยู่ในรถนั่นแหละเพราะว่านางแบบเป็นคนขี้ลืมอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนการันตีเลยนะว่าขี้ลืมจริงๆ
ขี้ลืม
เป็นขนาดนี้
ไม่เลยคือพอตอนหลังๆเนี่ยเวลาอะไรหายเนี่ยเราก็จะบอกว่าอยู่เนี่ยแหละ
อ๋อ
เวลาหายอ่ะเราก็จะใจเย็นคือแต่ก่อนก็
ยอมรับสภาพ
ใช่ค่ะ
กระแตเป็นคนเซ็กซี่มากค่ะนี่พูดจากใจเลยเพราะว่า
อุ้ย
เห็นมาหมดแล้ว <laughs> คือเขา
ทำไม
เกิดมาแล้วมันเหมือนแบบพระเจ้าสร้างรูปร่างให้เขามันเป็นแบบนั้นไงค่ะถึงแม้ว่าเขาจะใส่เสื้อยืดอย่างเงี้ยขายาวมันก็ดูเซ็กซี่ของมันเองอ่ะคือเล่าเลยแล้วกันคือเคยมีโอกาสได้แบบ
ทุกคนต้องเห็นของกัน
ตอนนั้นเนี่ยอย่างที่บอกอยู่บ้านซูเปอร์สตาร์ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็กลัวผีทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจว่าอาบน้ำด้วยกันละกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบเขินเนาะไม่เคยอาบน้ำกับใครเลย พอหันกลับไปอีกที กระแตเรียบร้อยแล้วจ้าอยู่ในห้องอาบน้ำแล้วก็แบบถามว่าทำไมไม่เดินเข้ามาเราก็แบบโอ้ <laughs> แบบว่าเฮ้ย แม่ช่างสรรสร้างจริงๆอะไรอย่างเงี้ยทำไมแม่เราไม่สรรสร้างมาให้แบบนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยคือ
เขาจินตนาการไปหมดแล้วเออ
ก็ต้องขอว่าเขาโชคดีที่เขามีรูปร่างที่สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่อย่างที่บอกอะค่ะมันก็คือรูปลักษณ์ภายนอกแต่ว่าเขาก็ไม่ใช่เป็นคนที่แบบเซ็กซี่ทางภายนอกด้วยแล้วก็ภายในจะยั่วยวนอย่างเงี้ยไม่ใช่เนี่ยเขาก็เป็นคนอย่างที่บอกป้ำป้ำเป๋อเป๋อเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่ามีอยู่วันนึงเคยแบบว่าเปิดประตูนอนกระแตนอนอยู่แล้วเปิดประตูเข้าไปก็ตกใจว่าแบบเฮ้ยทำไมแบบไม่ใส่เสื้อผ้าบอกอ๋อมันแต่มันไม่เคยใส่เสื้อผ้านอนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ มันก็เป็นเรื่อง
เดี๋ยวก่อน หนูตาด้านสิตาด้านงงขึ้นมาทันทีบัดดล
คือน้องก็เล่ามาผมเห็นภาพหมดเลย
คือน้องเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เนี่ยคือลืมเมาส์น้องหมิงชาลิสาเธอเปลี่ยนชื่อ
คือ ฮะ ใช่ เออ
ฉันก็ใครนะตอนแรกอ่านแล้วแบบอ๋อ
อ๋อน้องหมิง
แล้วทำไม
อืม
ยังไงชุดนอนไม่มีใส่
เปล่าคือมันเป็นแบบล้อเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางที
อืม
อย่างหมิงอะเขาชอบมาที่บ้านแวะเวียนมาหาที่บ้านนี่เขากลัวกันแต่ลืมเขา
อืม อืม
เออ
ก็จะมาที่บ้านแล้วเขาก็เหมือนแบบเข้ามาในห้องแต่งตัวคือ
อืม
บางทีห้องแต่งตัวของเราแต่มันก็จะแบบเป็นส่วนตัวนะคะเพราะว่าเราก็ไม่เคยให้ใครเข้าแ
อืม อ่าฮะ
เออ
ต่พอหมิงอยู่คือบางทีเราเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
อ่าฮะ
เราก็จะแต่งหน้าเลยนึกออกไหมคะคือแต่งหน้า
อ๋อ
ยังไม่แต่งตัว
ก่อนที่จะแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่ต้องแต่งตัวไม่อะไร
เออ
หมิงเขาก็จะถามแบบเอ้ยทำไมแบบ ไม่อายเลยเหรอ อ้าวก็มาอยู่ในห้องนี้ได้ยังไงอะ
เออ
ก็นี่เป็นห้องส่วนตัวของเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เออ
ค่ะแล้วก็คือก่อนหน้านี้
เออ
ก็แก้ผ้าอย่างนั้นอ่ะ
เราก็ ไม่มันก็จะมีแบบมันก็จะมีอะไร
ผ้าขนหนู
อ๋
อย่างนั้นนะคะ
อะไรอย่างงี้ไปเออ
อ
เอออะไรเงี้ยแต่บางทีคือก็
เออ
สมมติว่าเขามาบังเอิญว่าเราจะนอนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีแบบ
อือฮึ
แกล้งเขาไงค่ะ
แล้วปกติมีใส่ชุดนอนไหม
คือ ก็ใส่ค่ะใส่บ้าง
ใส่ใช่ไหมเออ
อืม
อะค่ะใส่
ใส่บ้าง
เฮ้ย
<laughs> มันก็จะใส่ชิ้นเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ บ้าง
อย่างเช่นชิ้นเดียวคือกางเกงใน
ค่ะ
ไม่ถุงเท้า
<laughs> แล้วแต่วันค่ะไม่ใส่
เอาจริง
จริงเหรอ
เป็นคนชอบใส่ชิ้นเดียวค่ะ
ชิ้นเดียวที่ใส่บ่อยที่สุดคือ
ก็เป็นเดรสสบายสบายบางๆเบา
อ๋อเป็นชุด
แต่เดี๋ยวก่อนข้างในใส่ไหม
ๆไม่ใส่
คือเป็นเอาแต่เป็นเดรส
อืม
ใช่ค่ะ
ฮะ
พี่ก็ใส่ชิ้นเดียว ฉันใส่แค่
<laughs> ก็ไม่ค่อยใส่อะ
น้ำหอม ค่ะอันนี้คือมาริลีนมอนโร
จะใส่ทำไมฮะนอน ใส่แค่น้ำหอมนอน
เขาบอกว่าชุดนอนของเขาคือน้ำหอมก็คือเท่ากับแก้ผ้านอนไงแล้วก็พรมน้ำหอมแค่นั้น
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อ
มันคือจริงๆแล้วมันก็คือห้องของเรานะคะ
ใช่
ครับ
จริงๆแล้วเรา
ไหม
ใช่
ก็จะยังไงก็ได้ถ้าเกิดวันไหนมันเหนื่อยมากแล้วก็เอาเท่าที่แบบว่าพอที่จะพยุงร่างไปใส่ไหวได้
อือฮึ
แต่บางทีห้องนอนพี่ลิฟไม่ใช่ห้องคนอื่นก็มีคนอื่นไปทำอย่างนั้นนะ
อะไรเงี้ย จริงเหรอคะ
เออ
ภรรยาผม